ภูมิธรรมป้องเครือชินวัตรขายบ้านแก๊งตู้ห่าว ซื้อต่อจากเจ้าของคนไทยที่รับโอนจากโครงการแล้วหลังชาวทวิตเตอร์ซัดขายชาติของจริง วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายภูมิธรรมเวชยชัย ที่ปรึกษาผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ออกมาตอบโต้ทวิตเตอร์ผู้ใช้นามว่าทองดีทองเค ที่โพสต์ข้อความว่าพอลุงเอากฎหมายที่ดินเพื่อต่างชาติที่แม้วออกเอาไว้มาปรับปรุงให้รัดกุมขึ้นเพื่อประเทศชาติและประชาชนจะได้ประโยชน์เต็ม อีกฝ่ายบอกว่าขายชาติ มาวันนี้รัฐบาลน้องแมวให้สัญชาติคนต่างชาติได้อยู่แบบถาวรแถมซื้อบ้านที่ในเครือตระกูลชินวัตรในสไตล์ขายชาติของจริงที่ผิดกฎหมายเลยนะนั่น นายภูมิธรรมชี้แจงว่า หนึ่ง การซื้อบ้านที่อยู่อาศัยของทุนจีนสีเทาเป็นการซื้อจากเจ้าของบ้านคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของที่รับโอนไปจากเจ้าของโครงการแล้ว สอง การซื้อแบบเดียวกันเป็นการกว้านซื้อจากหลายๆโครงการมิใช่ซื้อจากเครือชินวัตรเจ้าเดียว สาม เอาข้อมูลด้านเดียวมาพูดโจมตีถือว่าเจตนาแฝงเร้นไม่สุจริตคิดก่อนทำจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิเจตนาแฝงเร้นไม่สุจริตหมายถึงที่ท่านพยายามทำอยู่นั่นแหละขณะที่พูดขาสั่นอยู่ใช่ไหมท่านขุดยังไงให้เจอขาตัวเองจะบอกตู้ห่าวซื้อต่อจากนอมินีเหรอไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวครับแต่ซื้อระดับนี้เจ้าของโครงการไม่ทราบหรือหรือเป็นแผนอัพราคาพาผู้พวกไปซื้อจองไว้ให้ซื้อต่อรับผลประโยชน์กำไรสองเด้งไปนี่ก็เป็นปกติของคนทำบ้านจัดสรรเอาละถ้าไม่เกี่ยวก็ไอ้กฎหมายขายชาติของยุคแม้วนั่นแหละสรุปเพื่อไทยขายชาติตัวจริงแก้ตัวแทนเชียวนะ คุณภูมิธรรมพูดไม่หมดนะคุณต้องยอมรับก่อนว่าตู้ห่าวมีวันนี้ได้เพราะพรรคเพื่อไทยผมชอบสามข้อครับคุ้นๆดูเหมือนจะคล้ายๆกับวิธีการนำเสนอข้อมูลด้านเดียวของคุณอ้วนจริงไหม
ส่วนความคิดเห็นอีกด้านหนึ่ง ซื้อบ้านนี่ก็ซื้อผ่านนอมินีอีกทีหรือเปล่า ทางนี้ต้องไปพิสูจน์กันต่อ แต่สิ่งที่พิสูจน์แล้วคือ ตู้ห่าวบริจาคเงินพปชรสามล้านบาท อันนี้ไปถามบ้างหรือยังครับว่าพปชรมีข้อมูลบ้างไหม เขาจะซื้อบ้านก็ซื้อขาดไป เขาจะเอาบ้านไปทำอะไรคนขายไม่รู้ โยงใยการเมืองได้ไง มันเป็นเรื่องคนจีนสีเทา ขายบ้านไปให้ใคร จะรู้ว่าเขาทำบ้านเป็นบ่อน เหมือนขายรถ ขายรถหรูให้คนจีน หากขับรถไปชนคนตาย คนขายผิดด้วยเหรอ ความคิดแบบนี้มันช่างโยงใยเก่ง แล้วตู้ห่าวบริจาคเงินให้พรรคอะไรหรือ สลิ่มสมองน้อย จอมดัดจริต วัยแร่งแง้มฝาโลง ก็แง่ละสิ เพิ่งมาซื้อในรัฐบาลนี้ เจ้าของแรกคือคนไทย ทนไม่ไหว ขายต่อให้จีน แล้วใครจะรู้ล่ะ